Everything by New สวัสดีทุกคน มีคอมเมนต์มาเกี่ยวกับเสื้อนะฮะ ว่างานแบบไหนคืองานหัว แบบไหนคืองานขาย และแบบไหนคือน้ำสองนะฮะ เดี๋ยวจะมาแยกประเภทให้เห็นกันชัดๆเลยนะว่า แบบไหนประเภทไหน คืองานต่างๆนะฮะ ดูแล้วก็จำไว้นะ
Action!
โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ เกี่ยวกับพวกงานประเภทของงานหัวผ้า ซึ่งงานหัวผ้าเนี่ย โดยฝั่งนี้นะฮะ จะเป็นงานหัวผ้าประเภทของเสื้อวง เสื้อวงนะฮะ งานหัวผ้าของเสื้อวงคืออะไร ก็คืองานอันที่กลุ่มผู้บริโภคนะฮะ และกลุ่มพ่อค้านิยมขายนิยมซื้อกันนะ ก็จะเป็นลายกระแส ลายในกระแส ลายฮิต ไม่ว่าจะเป็น Iron Maiden Nirvana Metallica ลาย Kiss แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกเยอะมากๆ ลายในกระแส ลายฮิต ในเชิงพาณิชย์ที่สามารถซื้อง่ายขายคล่องเนี่ยก็จะมีราคาต้นทุนที่สูง พวกนี้ก็จะถือว่าเป็นงานหัวในกระแสที่เขาซื้อขายกันแบบดุเดือดกันมากๆเลยส่วนอีกแบบหนึ่งนะก็จะเป็นงานเสื้อวงที่เขาซื้อขายกันแบบกึ่งพาณิชย์ กึ่งพาณิชย์นี่คืออะไรฮะ ก็คือลักษณะลักษณะเสื้อวงที่อาจจะไม่ใช่ในกระแสอาจจะไม่ได้ฮิตในวงกว้าง ก็จะเป็นการซื้อขายในในเฉพาะกลุ่ม คุณเห็นด้านหลังเนี่ยทุกคนก็จะเห็นเลยว่าเราอาจจะไม่มีเสื้อในกระแสที่เขาเล่นกันซื้อขายกัน เพราะว่าสิ่งที่อยากจะบอกให้กับทุกคนเพื่อนๆหรือมือใหม่นะฮะ คือเรามีทรัพย์อยู่เท่าไหร่ เรามีต้นทุนอยู่เท่าไหร่ ก็ซื้อในสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้โอเค อันนี้ก็เสร็จสำหรับประเภทที่หนึ่งคืองานหัว เราจะมาพูดถึงงานหัวประเภทที่สองก็คือเป็นแถบนี้นะฮะ งานหัวแถบนี้ก็คือเป็นงานหัวที่ลาย คือสิ่งที่เราซื้อมาเนี่ยคือชอบลาย ลายสวย เป็นลายมัน แล้วอันนี้คือเป็นประเภทของงานหัวของการ์ตูนนะฮะ แต่จริงๆเขาก็มีงานหัวผ้าแบบลายการ์ตูนแบบเดือดๆกันเยอะมาก อันนี้คือต้องบอกตรงๆ คือเราก็ซื้อในสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้เนาะ และตรงส่วนสามแถวนี้นะฮะหนึ่ง สอง สาม สามแถวนี้จัดได้ว่าเป็นงานประเภทเขาเรียกว่าอะไร คืองานขายมีลักษณะของหนึ่งลวดลายนะฮะ ลวดลายสภาพ ราคาของงานงานขายเนี่ยก็จะอยู่เหล่านี้ที่ในในท้องตลาดจะอยู่ในราคาประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย มาพูดถึงงานประเภทสุดท้ายก็จะเป็นงานประเภทของ น้ำสองนะฮะ แต่ว่าน้ำสองที่นิวจะโชว์ให้ยูให้ดูเนี่ยก็คือได้มาจากในกระสอบ เอ เอ เจ็ดสอง อันนี้ฮะก็จะเป็นงานงานน้ำสองนะของ เอ เอ งานแบบงานขายแบบทั่วๆไปจะขาย ตามท้องตลาดคืออาจจะตัวละ หกสิบ บาท แปดสิบ บาทนะ อันนี้ก็คือเป็น น้ำสองของ เอ เอ เจ็ดสอง นะ เรียบร้อยนะฮะ วันนี้ก็เลยมาแยกประเภทแบบคร่าวๆนะ แบบสั้นๆให้ทุกคนได้ดูนะ ว่างานแต่ละแบบเป็นแบบไหน คลิปหน้านิวจะ มีอะไรมานำเสนอก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ลงมาแล้วอ่ะแล้วใครแบบต้องการให้ไปไหนดูอะไรส่องอะไรไปตลาดไหนก็เขียนคอมเมนต์มาได้นะทุกคน โอเค วันนี้ไปละ บ๊ายบาย